สวัสดีครับเรื่องราวของยูเครนก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจการเดินทางเยือนจีนของปูตินก็มีนัยยะทางการเมืองนี้อยู่แล้วก็มีนักวิเคราะห์บางคนนี้บอกว่ารัสเซียจะจับมือกับจีนเอาคืนหรือว่าลุกกับตะวันตกมันก็มองได้จากคำพูดแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วรัสเซียกับจีนยังต้องพึ่งพาตะวันตกเป็นแค่การต่อรองไม่ได้หักกันนี้ขนาดนั้นอย่างกรณีของรัสเซียนะครับที่พยายามสร้างกลุ่มเศรษฐกิจร่วมกับบราซิลอินเดียจีนและก็แอฟริกาใต้แม้จะมองว่าเป็นประเทศใหญ่แต่ว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจน้อยกว่ากลุ่ม จี เจ็ด เยอะที่สำคัญตลาดของบราซิลจีนและก็อินเดียนี่เป็นตะวันตกมันตัดขาดกันนี่ไม่ได้จะให้จีนอินเดียบราซิลตัดตะวันตกแล้วหันมาค้าขายกันเองก็ไม่มีใครเอานะครับเราต้องมองการเมืองโลกในภาพรวมจะมาทึกทักว่าจีนกับรัสเซียจะมาครองโลกโดยสภาพแบบนี้นี่ไม่ได้ต้องอยู่กับความเป็นจริงอย่างกรณีของอิสราเอลหลายคนนี้ตีโพยตีพายว่าอิสราเอลจะถูกชาติอาหรับรวมตัวกันจัดการแน่อิหร่านจะจัดการกับอิสราเอลแล้วก็จะกลายเป็นสงครามภูมิภาคจริงๆแล้วเป็นอย่างไรในวันนี้เราก็น่าจะรู้แล้วการเมืองโลกดูหน้าบ้านอย่างเดียวนี้ไม่ได้ต้องดูหลังบ้านด้วยนะครับ แอดมินเห็นข่าวปูตินกับประธานาธิบดีของจีนออกแถลงการร่วมกันประณามชาติตะวันตกที่ยึดทรัพย์สินของรัสเซียซึ่งก็ไม่ได้มากมายสำหรับตะวันตกแต่รัสเซียนี่กลับมาห่วงเงินตรงนี้มันก็เป็นการออกอาการต่อรองทางการเมืองอันนี้ถ้ารัสเซียเศรษฐกิจดีไม่มีปัญหาอะไรจะไม่มาห่วงเงินในตรงนี้ส่วนจีนก็มีการเทขายพันธบัตรของสหรัฐหลายคนมองว่าจีนไม่เอาสหรัฐแล้วจริงๆเป็นแค่การขายทำกำไรในช่วงนี้เพราะว่าอีกไม่นานนะครับสหรัฐจะลดดอกเบี้ยค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนตัวลงขายตอนนี้ได้เงินเยอะกว่าอันนี้เป็นการซื้อซื้อขายขายกันอยู่แล้วจีนนี้เป็นประเทศที่ซื้อพันธบัตรของสหรัฐเยอะสุดแน่นอนว่าเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงเป็นการหนุนเงินหยวนด้วยหลายคนเชียร์ให้เงินดอลลาร์นี่ล้มกลายเป็นเศษกระดาษอันนี้ถ้าเป็นแบบนั้นจีนก็ล้มนี่เหมือนกันเพราะว่าพันธบัตรที่ถือไว้ก็จะไม่มีค่าอะไรนะครับแอดมินแค่อยากบอกว่าการเมืองเศรษฐกิจเนี่ยมันเกี่ยวพันกันหมดแยกจากกันไม่ได้แบบเด็ดขาดโกรธกันก็แค่ขึ้นภาษีนำเข้าเล็กๆน้อยๆต่อรองกันไปยังไม่ถึงขั้นไม่คบค้าสมาคมนะครับ แต่กองเชียร์รัสเซียคิดไปไกลถึงขั้นว่าจะมาเป็นผู้นำโลกแล้วมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นส่วนการสู้รบในยูเครนรัสเซียส่งกำลังเข้ามาในเมืองคาคีฟและตอนนี้สามารถยึดได้สิบสองหมู่บ้านใกล้ๆชายแดนนี้เท่านั้นยังไม่ได้ยึดเมืองคาคีฟทั้งหมดได้ใจเย็นๆก่อนนะครับบางคนนี้บอกว่ารัสเซียยึดคาคีฟนี่ได้แล้วก็ต้องลงรายละเอียดด้วยมีข่าวว่ารัสเซียส่งกำลังเข้ามาคาคีฟ ห้าแสน นายอันนี้มันก็น่าจะเกินไปกำลังของรัสเซียไม่ได้มาเยอะนี่ขนาดนั้นเพราะว่ารวมทั้งหมดกำลังของรัสเซียไม่น่าจะมีถึง ห้าแสน นายในตอนนี้กำลังรัสเซียส่วนมากอยู่ที่โดเนตสราว ห้าหมื่น นายนะครับนอกนั้นก็จะกระจายอยู่ในสี่แคว้น รัสเซียส่งกำลังเข้ามาคาคีฟแค่หลักหมื่นและต้องการพื้นที่เป็นแนวกันชนแต่ถ้ารัสเซียยึดคาคีฟได้ก็พร้อมยึดไม่ได้เป็นแผนของรัสเซียที่จะหลอกเข้ามาตีคาคีฟเพื่อให้ยูเครนนี่ส่งกำลังจากโดเนตสนี่ขึ้นมาสู้แล้วรัสเซียจะเร่งยึดโดเนตสมันเป็นแค่นิสัยของรัสเซียนะครับที่ต้องการดินแดนของยูเครน ถ้ารัสเซียยึดคาคีฟส่วนมากได้อาจใช้นำมาต่อรองกับยูเครนเพราะว่าคาคีฟสำคัญกว่าสี่แคว้นที่รัสเซียยึดไปแต่ว่าจากการประเมินของเนโต้กำลังที่รัสเซียส่งเข้ามาคาคีฟเป็นทหารใหม่ที่มีทักษะน้อยอาศัยจำนวนนะครับและเนโต้คาดว่ายูเครนจะต้านไว้ได้สหรัฐยุโรปก็เร่งส่งยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนนี่เร็วขึ้นเหมือนที่แอดมินพูดไว้เมื่อวานว่ายูเครนต้องใจเย็นๆจะมุดทะลุเข้าปะทะนี่ไม่ได้เพราะว่ามีกำลังน้อยกว่านะครับยุทธวิธีก็ต้องมีสถานการณ์ในเมืองคาคีฟก็คงต้องต่อสู้กันอีกนานยังไม่ง่ายสำหรับรัสเซียนี่ขนาดนั้น สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้คือยูเครนได้ขีปนาวุธเชิงยุทธวิธีนี้มากขึ้นและยูเครนก็มาใช้ทำลายทางยุทธวิธีนี้มากขึ้นตัดกำลังรัสเซียในแนวหลังรวมทั้งระบบป้องกันคลังน้ำมันคลังอาวุธเป็นการบั่นทอนกำลังของรัสเซียแบบได้ผลนะครับเอาจริงรัสเซียก็กังวลนี้เหมือนกันเพราะถ้ายูเครนสามารถใช้เครื่องบินได้เมื่อไหร่ก็ไม่เป็นผลดีกับรัสเซียเพราะรัสเซียนี่ใช้เครื่องบินได้ลำบากนี่อยู่แล้ว รัสเซียพยายามย้ายยุทโธปกรณ์ให้ห่างออกจากรัศมีของ ATACMS โดยเฉพาะในไครเมียซึ่งยูเครนพยายามโจมตีมาโดยตลอดโดยเฉพาะในฐานทัพในเซวาสโตพอลที่ผ่านมารัสเซียพยายามทักท้วงไม่ให้ตะวันตกส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนแต่ตามข้อตกลงต้องไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรที่ผ่านมาไกลที่สุดของยูเครนก็คือ Storm Shadow แล้วก็ Scalp อี จี ที่มีระยะราวสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นแต่ก็สร้างความเสียหายให้กับไครเมียนี่จำนวนมากรัสเซียโดนทั้งเรือรบระบบป้องกันและก็ศูนย์บัญชาการรัสเซียพยายามย้ายยุทโธปกรณ์ออกจากเซวาสโตพอลให้ไกลออกมาจากพิสัยก็คือฐานทัพอากาศเบลเบกซึ่งอยู่รอบนอกเมืองของเซวาสโตพอลนะครับอยู่ห่างจากแนวหน้าของยูเครนประมาณสองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรอันนี้ตามทฤษฎีแล้วมันก็ยังอยู่ในพิสัยทำการแต่ก็ไกลแล้วในความคิดของรัสเซียเพราะว่ายูเครนเนี่ยคงไม่มาปล่อยจากแนวหน้านี้เป๊ะๆนี่ขนาดนั้นระยะของฐานทัพเบลเบกก็ถือว่าอยู่ในระดับปลอดภัยแบบปิ่มๆและในที่สุดยูเครนก็อดใจไม่ได้ที่จะวัดระยะมีรายงานว่ายูเครนส่ง ATACMS สิบลูกมุ่งหน้าสู่ฐานทัพอากาศเบลเบกซึ่งก็เต็มไปด้วยระบบป้องกันของรัสเซียซึ่งมีอยู่อย่างหนาแน่นรวมถึงเครื่องบินสารพัดที่จอดแบบไม่มียางรถยนต์วางป้องกันตามสูตรของรัสเซียฐานทัพอากาศของรัสเซียไม่เน้นเก็บเครื่องบินในโรงจอดที่มีหลังคาแข็งแรงหรือว่าเป็นโรงจอดใต้ดินเหมือนกับอิสราเอลมีรายงานว่าเรดาร์ของรัสเซียตรวจพบ ATACMS ก่อนถึงฐานทัพเพียงสองนาที ATACMS มีความเร็วประมาณ สามพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถึงฐานทัพอากาศเบลเบก จริงๆแล้ว เอส สี่ร้อย ในสเปคนี่ตรวจจับได้ สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตร น่าจะตรวจเจอเร็วกว่านี้ แต่ก็อย่างว่า ATACMS ลูกเล็กตรวจเจอค่อนข้างยาก และระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เป็นระยะยิงของ เอส สี่ร้อย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เอส สี่ร้อย น่าจะสกัดได้ตามทฤษฎี ATACMS มา สิบ ลูกเองนะครับ เอส สี่ร้อย สามารถล็อกเป้าได้ สี่สิบถึงห้าสิบ เป้าหมายเป็นอย่างน้อยตามสเปค ไม่มีรายงานว่า เอส สี่ร้อย ได้สกัด ATACMS ไหม แต่ว่า ATACMS มันถึงฐานทัพเบลเบก ATACMS ทุบเรดาร์ของ เอส สี่ร้อย ไปหนึ่งเครื่อง แน่นอนว่าเรดาร์ถูกทำลาย เอส สี่ร้อย ก็กลายเป็นบ้องข้าวหลามที่รับประทานนี้ไม่ได้ ATACMS ก็ทางสะดวกแล้วครับ โดยความเร็วธรรมดา สามพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ATACMS พุ่งเข้าทุบปืนต่อต้านอากาศยานสองระบบ ทุบ MiG สามสิบเอ็ด ไปหนึ่งลำ ทุบ su27 กระจายไปสามลำ แล้วก็มีทหารของรัสเซียสูญเสียไปเจ็ดนาย ตามข้อมูลรัสเซียนี้ตั้ง เอส สี่ร้อย ในไครเมีย สี่ถึงห้า ระบบ แต่ว่าสกัด ATACMS ไม่ได้เลยนะครับ อาวุธของรัสเซียนี่เทพเสมอ แต่ว่าเป็นเทพในกระดาษ และก็มีรายงานเพิ่มเติมว่า MiG ยี่สิบเก้า ก็ได้รับความเสียหายนี้ไปด้วย มันเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของรัสเซีย เพราะว่า MiG สามสิบเอ็ด ที่มีขีปนาวุธ อาร์ สามสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นขีปนาวุธระยะไกล เป็นตัวอันตรายของเครื่องบินของยูเครนมาโดยตลอด อาร์ สามสิบเจ็ด มีน้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม เอาไปติด su27 หรือว่า ซู สามสิบห้า ได้ลำบาก ก็เท่ากับว่าตอนนี้แถวทะเลดำแถวไครเมีย เครื่องบินของยูเครนนี่ปลอดภัยขึ้นเยอะ มีข้อมูลว่ารัสเซียส่ง MiG สามสิบเอ็ด มาไครเมียนี่สี่ลำ ตอนนี้เหลือสามลำ ยูเครนต้องหาทางทำลายต่อไป แต่ว่าคงจะยากหน่อยละครับ เพราะว่าตอนนี้รัสเซียเอา MiG สามสิบเอ็ด นี่หนีแล้ว หนีออกจากนอกระยะนี้ไปแล้ว เรียกว่าย้ายด่วน หนีไป ห้าร้อย ไมล์ อันนี้ก็ประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรจากแนวหน้า ATACMS ตามไม่ถึงแน่นอนนะครับ แต่รัสเซียก็ลำบากในการบินลาดตระเวนนี้มากขึ้นในไครเมีย หลายคนคิดถึงสะพานเคิร์ชว่ายูเครนจะจัดการเมื่อไหร่ ตอนนี้ระยะของ ATACMS ไม่ถึงนะครับ ต้องอาศัยขีปนาวุธร่อนจากเครื่องบิน ยูเครนต้องเคลียร์ระบบป้องกันในไครเมียก่อน ถึงจะมีโอกาสบินเหนือไครเมีย แล้วก็ปล่อยขีปนาวุธไปโจมตีได้ ยูเครนเข้าใกล้สะพานเคิร์ชไปอีกขั้นแล้ว เมื่อไหร่อย่างไร เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ